ผมว่ามันเชื่อมง่ายแล้วก็รอยแผลออกมาสวยด้วย ถือว่าน่าพอใจมากสำหรับตัวเล็กแค่นี้นะครับ เชื่อมอย่างนี้ได้ด้วย แนะนำเลย สวัสดีครับ Jumbo A รีวิววันนี้นะครับมารีวิวตู้เชื่อมไฟฟ้าในไซส์ของมินิกันครับมินิแค่ไหนให้ดูมินิแบบว่าเท่ามือผมเลย ผมกางแบมือเลยยังใหญ่กว่าอีกนะครับถึงจะเห็นว่ามินิแบบนี้แต่การใช้งานเนี่ยเชื่อมได้จริงเชื่อมได้ทนและสเปคเนี่ยเกินกว่าราคาแล้วก็ขนาดตัวไปเยอะมากๆเลยนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ มาดูในส่วนของผลิตภัณฑ์กันก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีชื่อรุ่นว่า VWM 200 mini นะครับ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็จะตอบว่า mini 200 นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องเชื่อม MMA ไซส์ 120 แอมป์นะครับ ผลิตภัณฑ์หน้าตาเนี่ยก็จะเป็นตัวประมาณนี้ ตัวเล็กกระทัดรัดมากนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีอยู่แจ้งอยู่ด้านล่างเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้ก็สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ ในส่วนของหน้าปัดเนี่ยไม่มีปุ่มอะไรให้ปรับนะครับ เสียบปลั๊กเปิดปุ๊บจากด้านหลังใช้งานได้เลย ตัวนี้เพียงปรับแค่กระแสไฟนะครับ ผมปรับแค่แอมป์อย่างเดียว อุปกรณ์ที่มาในกล่องนะสาย ground นะครับขนาด 1.2 เมตรตัวนี้นะครับมีให้ในกล่องแล้วก็สายเชื่อมจะเป็น 1.5 เมตรนะครับสำหรับชุดนี้สำหรับสเปคเนี่ยผมขออนุญาตอ้างอิงข้างกล่องเหมือนเดิมเพราะได้ข้อมูลที่ชัดเจนที่สุดนะครับสำหรับแรงดันไฟเข้าเนี่ยเข้าจากไฟบ้านได้เลยปกติ 220 โวลต์นะครับ Frequency อยู่ที่ 50/60 เฮิรตซ์ No Load Volt นะครับก็จะอยู่ที่ 62 โวลต์นั่นเองแล้วก็ Rate Input Capacity เนี่ยอยู่ที่ 2.9 นะครับแล้วก็ Duty Cycle สำหรับค่าภาระเนี่ยอยู่ที่ 35% นะครับถือว่าเป็นขนาดเล็กเพราะว่าเหมาะกับตัวเครื่องเนี่ยเครื่องเขาไม่ได้ใหญ่มากนะครับ Insulation Grade เนี่ยอยู่ที่ IP 21S นะครับกระแสไฟเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 120 แอมป์แล้วก็ต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ 20 แอมป์ Insulation Class ตัวนี้จะอยู่ที่ Class H นะครับ Electrancy เนี่ยก็อยู่ที่ 85% น้ำหนักตัวเครื่องอยู่ที่ 1.7 กิโลกรัมนะครับสำหรับ Dimension เนี่ยกว้างคูณยาวคูณสูงอยู่ที่ 25.5 10.4 และ 15 เซนนะครับขนาดมาตรฐานเล็กกระทัดรัดมากให้ดูขนาดอีกทีว่าเท่ากับฝ่ามือผมเลยไม่ได้ใหญ่เลยสำหรับการขึ้นที่สูงเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์สำหรับการสะพายแถมให้ในกล่องด้วยเราสามารถสะพายขึ้นที่สูงงานเชื่อมได้ตัวนี้ไม่มีสเปคอะไรเยอะแยะนะครับเดี๋ยวเราไป test ใช้งานจริงกันเลยดีกว่าครับอันนี้ก็จะมารีวิวการใช้งานจริงสำหรับเจ้าตู้มินิ200 ตัวนี้นะครับขนาดปุกปิกมากตัวเล็กมากนะครับผมไปดูขนาดกับมือผม มันแค่นี้เองนะเท่าฝ่ามือเล็กมากนะครับวันนี้อาจารย์มอสมาช่วยสาธิตเหมือนเดิมนะครับเราจะเริ่มจากกระแสไฟต่ำสุดก่อนเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ที่อยู่ที่หน้าปัดเนี่ยคือกระแสไฟที่ 20 แอมป์ อาร์คไม่ค่อยติดนะเพราะว่ากระแสไฟค่อนข้างน้อยนะครับก็เดี๋ยวเราจะปรับขึ้นไปอีกไปที่ตรงกลางที่ 60 แอมป์ spark ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับก็ถือว่าใช้ได้
ติดแต่จะไม่ค่อยละลายเข้าเนื้อเหล็กเท่าไหร่
นะครับ มันจะเป็นก้อนปูดๆแบบนี้แทนนะครับคราวนี้เราก็จะดันสูงสุดไปเลย 120 แอมป์นะครับจัดเต็มเลย เรียบร้อย ใช้ได้นะ ผมว่ามันเชื่อมง่ายแล้วก็รอยแผลออกมาสวยด้วย ตัวนี้สำหรับเปิดไฟสูงเต็มนะครับ maximum 120 แอมป์นะครับ การเชื่อมตู้เล็กๆเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นใช้ในการต่อเติมขึ้นที่สูง หรือว่าวัสดุชิ้นเล็กๆ ใครที่อยากซื้อไปติดบ้านแนะนำเลย งาน DIY งานเชื่อมต่อประกอบเล็กน้อยนะครับ วันนี้ขอจบรีวิวการ test ใช้งานตัวเจ้ามินิ 200 ของ Versus ตัวนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของราคาชุดนี้นะครับ ตู้เชื่อมไฟฟ้าราคาอยู่ที่ 1,890 บาทนะครับสำหรับตู้มินิตัวนี้อุปกรณ์ที่ประกอบมาด้วยก็จะเป็นสายเชื่อมขนาด 1.5 เมตร และสายกาว 1.2 เมตรนะครับ ประกอบมาให้เรียบร้อยเลย สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจสามารถแคปหน้าจอในส่วนนี้ สอบถามเข้าหาน้องแอดมินเพจ Facebook หรือว่า LINE แอดได้เลยนะครับ สิทธิพิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อเครื่องมือช่างกับร้าน Jumbo A ของเรานะครับ สินค้าของ Versus มีการรับประกันจากศูนย์ 1 ปี ซื้อกับร้าน Jumbo A รับประกันจากร้านเพิ่มไปเลยอีก 3 ปี รวมทั้งหมดเป็น 4 ปีเลยนะครับ สิทธิพิเศษแบบนี้เฉพาะลูกค้าของร้าน Jumbo A ที่เดียวเท่านั้นนะครับ และในปัจจุบัน Jumbo A ของเรามีสาขาใหม่แล้วนะครับ สาขาใหม่ของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่จังหวัดนครปฐมอำเภอนครชัยศรีนะครับ ลูกค้าคนไหนที่ผ่านไปผ่านมาสามารถแวะเข้ามาชมช็อปของเรากันได้ หรือว่าลูกค้าคนไหนเนี่ยไม่สะดวกมาที่หน้าร้านเนี่ยก็สามารถสแกน LINE แอดที่จะขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ มีทั้งสาขาใหญ่ที่อยู่จังหวัดนนทบุรี และสาขาใหม่ที่ตั้งอยู่ณตรงนี้จังหวัดนครปฐมนะครับ สะดวกสาขาไหนสามารถสแกนตามความต้องการได้เลยสำหรับในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน แล้วเจอกันได้ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ